ดวงตาขอมีสุขกายสบายใจอายุมันขวัญยืนตลอดไปด้วยสาธุสาธุ
พูดอะไรนะพี่พูดอะไรพูดอะไรพูดทำอะไรคอยจะมา
อันนี้ ปฏิคันหาถู อัมหากัง ทีคารัต
เป็นรถหนาเพิ่น
อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย
มา
อัญชลีกาลานิโยอนุตตรังปุญญเอตังโลกาสา
เอาใส่มาเอาใส่มาบ้าจัดบัตรสิเบิดเจ้านั่น
ติ พระหุงสหัสมภินิมิตสาวุทันตังกีเมขลังอุทิตโคลัสเสมาลังทานาภิธรรมาวิธินาทิตวามุนินโท
<laughs> สิไปก้มใกล้ไฟได้ใหญ่ไฟใหม่
ตันเตชะสาภวตุ สยมังคลานิมาลาติเลกมภิโยทิกทาปราติงโคลัมปนาลวกมะธรรมทัจจยาขันขันเตสุทันตวิธินาทิต
เหมือนแล้ว เจ้าได้ยักก้อน
เอายังจะใส่
วามุนินโทตันเตชะสา
โอ้ยบางกล้องเบิด
สุเตชยมังคลานินาลากิริงกาสวลัง
ป้าเลขมึงเลขออก อะไร
มา
มอดได้บ้ากี่มอดเนี่ย
ทาวะ
ไฟสิใหม่ได้ไปก้มไปใกล้ใหม่หัวเลย
โอ้ยเลขแล้วมันประจักว่าไอ้บอก
วะสุธาหินัง
อะไรไพ่เนาะบอกเอาผู้เดียวเนาะว่า
วิธินาทิ วิปุตาเยอเภเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปะโมทะตุสุนัขตัง สุปภาตังสุหิติตังสุขานุ โสจสุเยสังธรรมาจาริสุปทักขินัง ธัมมังวาจากัมมังปะ
คันเรือคันก็เก็บไปใส่อะไรเนาะ
ทินังมโนกัมมังปณิทิเตปัจจทินาปัจจทินานิกตวานาลพันตเต
เอาไปซื้อสักคัน เงินแบงก์อะไรแบงก์ 2,000
ปาทาคิเน ภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวันตุเตภวันตุสัพพมังค
เอาได้แม่นะ แลกให้แม่นะ ยืนมาจากพัน 2,000 เจ้า เอาเนาะ
ลังรักขันตุสัพพ
โอ้ยลบเด้อผมว่าแทงคนไทยไลฟ์สดหาเงินทางไหน
อาสัพพสังฆานุภาเวนะ
ห้อยสร้าง
บางกอกคนอะไรผมปั๊มไม้
สาโสที
2,000
ภวันตุเต
เขามัน ใบนะโกโก้ รู้อย่าง โกโก้ก็มี ติดน้ำรูปปั้น นางกวักก็มี พญานาค เอออ้าว
สร้างสาพัฒนาให้รุ่งเรืองให้วัดในว่า
นี่คือใส่โกโก้เนี่ย ดีมีห้างบรรยากาศดีนะพี่น้องข้างล่างเป็นลำห้วยน้ำไหลไปเนี่ยอื้อหือ โอ้วัดไหลลง วัดไหลลงห้วยเลย นี่ น้ำไหลเรื่อยๆ บรรยากาศดีนะพี่น้อง น้ำหลังวัดนะ น้ำผ้าบ้านนั่นเดียวกันนะ อันนี้หนังกองพี่น้อง หนังเฮ็ดกองแท้ หนังกองแท้เลย หอระฆัง
มาบริจาคแบบเป็นเงินรวมเนาะเพื่อจะสร้างสาวัดว่าศาสนา หรือว่าเฮ็ดหยัง
สีขาว
ไปไปอยู่ตรงนี้อะฮะ
ไปแล้วมันก็รู้มันก็ใหญ่
เอานะ
มีดสวนกล้วยเด้
อ๋อเขาปัดไปตัดกล้วยเหรอ
เออครับ
ไว้แต่ตัด
เฮ็ดหยังเนี่ยบ่จัก
ไว้แต่แม่นไว้แต่กอกล้วยเหรอมันเป็นกอออกยังไง ไปลักของเขาเปล่าหรือไม่ได้เหรอ
บ่ได้ขอเขาเนาะ
เขาให้ป่ะ
มีหารเด้อ
หาอันเนาะ
เด้อ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
พี่น้องดงเล่าเขาอู้นี่จะเล่าเขางั้นเลย อู้ เล่าเขาเป็นดงเลย มีอีกดงหนึ่งในผุดฟังข้างบน มีแต่เล่าเขา <laughs> นี่เล่าเขานี่ เล่าเขาร้ายหรือ เล่าเขาร้ายอ่ะ พามาเบิ่งเล่าเขา <coughs> สิพาไปเบิ่งเฮียนซ่านแบบสมัยเก่าๆย้อนยุคแบบขาว 20-30 ปี เงื่อนนี้ยังมีซ่าน แต่ไปเบิ่งกันนะ ต่อกันตัวนี้ล่ะ ตัวนี้แอมไม้ไผ่ฟ้าไม้ไผ่ นี่ หลังนี่ แอมฟ้าไม้ไผ่ เป็นเฮือนไผ่